พอดีหรือยัง
อ่า ก็อันตังอยู่ในน้ำเนี่ยครับแม่ขวาครับ โอ
น้ำยำนัวจ้า
้ น้ำยำนัวติอันนี้เขาเอิ้นน้ำยำนัวเนาะ
ผู้ได้ผู้ได้ยำกระเซบ
อ้าวผู้ใดสนใจครับเบิ่งเด้อครับเนี่ยน้ำยำนัวเด้อครับเนาะโอ้
ใส่แต่บักพริกกับบักหนาวเท่านั้นจ้า
เอาใส่หยัง
บ่ต้องใส่ผงชูรสเด้อจ้าเพราะว่าใส่ให้เยอะแล้ว
ป้านี่เฮ็ดยำติ
จ้ายำขนมเส้นจ้า
อ๋อเอามาใส่อันนี้แม่นบ่น้ำอ่ะ
แมนจ้า
อ๋อก็คือเป็นตาแสบให้ล่ะ
แซ่บค่ะ
โอ้เอาเบิ่งแม่ขวาเด้อครับมาแต่เลยจ้า
มาเตปลาห้วยม่วง
วันนี้มาเฮ็ดน้ำยำนัวให้ พี่น้องทางไทยร่มกินครับ
มันโอเคแล้วใช่ไหม
อ๋ออ่าอ่าอ่า
โอเคแซ่บ เราไม่ได้ใส่อะไรจริงๆนะเนี่ย
มายามพี่ยามน้องเนาะอันนี้ก็ เป็นออเดอร์เด้อครับพี่ออเดอร์เด้อสั่งกันจังได้เฮ็ดครับผมบ่ได้เฮ็ดขายบ่มีหน้าร้านครับ
ลองสิบดูจักบักขับหนึ่งก่อนเด้อจ้า
อ่าลองเอาซิมเบิ่งได้แซ่บบ่ โอ้ย
ขออนุญาตใส่นิ้วจ้ะ
ครับอืม
อืม อร่อย
แซ่บแซ่บแซ่บเป็นตาแซ่บเนาะโอ้ยน้ำลายแตกนำครับโอ้ยเบิ่งว่า
อร่อย
ยำขนมเส้นเด้อครับขนมเส้นกับขนมเส้นไหลมบ้านเฮานี่นะอืม
ขนมเส้นไหลมขนมจีน อืมขนมเส้นไหลม
น้ำยำนัวเด้อครับบ่เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็มีเบอร์โทรอยู่นี้เด้อครับเนี่ยเบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ หก หนึ่ง ห้า สาม สอง นะครับสนใจก็สั่งได้นะครับผม ส่งทั่วประเทศนะครับน้ำยำนัวนะครับ แซ่บๆ